สองพันยี่สิบเอ็ด Honda CBR หกห้าศูนย์ อาร์ และ สองพันยี่สิบเอ็ด Honda ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ มีการเปิดตัวและเริ่มจัดจำหน่ายในเร็วๆนี้ที่ประเทศทางฝั่งยุโรปครับ แต่ยังไม่มีการเปิดตัวในประเทศไทย ซึ่งเอ๊ะถือว่าผิดแปลกไปเหมือนกันเนาะ แต่ปกติรถกลุ่มนี้ครับ บางครั้งก็จะเปิดที่ไทยก่อน บางครั้งก็จะมีการเปิดตัวในงานที่ฝั่งตะวันตกอย่าง Intermot หรือ EICMA ก่อน ซึ่งถ้านับช่วงเวลากันแล้วเนี่ย จริงๆครับ ช่วงตุลาเนี่ยจะเป็นช่วงที่ใกล้กับงาน Intermot ส่วนเดือนพฤศจิกาก็จะเป็นงาน EICMA ครับ อ่ะ มาช้ามาไวไม่เป็นไรครับ ไปดูในรายละเอียดของทั้งสองรุ่นนี้ดีกว่าว่ามีอะไรที่ปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ เอาจริงๆเนี่ยดูกันภายนอกครับสำหรับ Honda CBR หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รู้หรือเปล่าว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างครับ อ่า fairing นะครับทั้งด้านบนและด้านข้างนะครับ ทาง Honda บอกว่ามีการปรับดีไซน์ใหม่นะครับ ให้มันดู sleek ดู slim ดูปราดเปรียวมากยิ่งขึ้นครับ จากเดิมที่อาจจะดูอวบๆอ้วนๆนะครับ ตีโป่งหน่อยๆเนี่ย ตอนนี้ครับมีการปรับดีไซน์ให้มันดูเพรียวมากขึ้น ดูคมๆ ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนของบังโคลนนะครับ เปลี่ยนจากบังโคลนพลาสติกที่ด้านหลังเนี่ยกลายเป็นไปใช้เหล็กแล้วนะครับ แล้วก็มีการปรับครับในส่วนของตัวยึดป้ายทะเบียนดีไซน์เนี่ยมีการปรับใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ดูจากรูปแล้วแทบไม่รู้เลยใช่ไหมครับ คือโดยเฉพาะส่วน fairing เนี่ยกว่าจะดูรู้เนี่ยโอ้โหใช้เวลาจ้องอยู่สักพักเหมือนกันว่าเออเนาะมันผอมขึ้นนะมันดูคมขึ้นนะครับ ส่วนสำคัญที่สุดของการเปลี่ยนแปลงใน Honda CBR หกห้าศูนย์ อาร์ สองพันยี่สิบเอ็ด คือระบบการสะเทือนครับ เปลี่ยนจาก Showa Dual Blending Valve ครับ เป็น Showa Separate Function Big Piston ครับ ขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร เป็นโช้คแบบหัวกลับครับ เขาบอกว่าการเปลี่ยนรูปแบบของระบบการสะเทือนจากอันเดิมเป็นอันใหม่เนี่ยนะครับผม จะช่วยให้การขับขี่ทั้งในเมืองและการท่องเที่ยวเนี่ยลงตัวมากยิ่งขึ้นครับ ตอบโจทย์การใช้งานทั้งการเล่นโค้งและการ handling ในเมืองนั่นเองครับ และนอกจากนี้ครับยังมีการแก้ปัญหาในส่วนของหน้าจอนะครับที่บางคนอาจจะมองไม่เห็นเมื่ออยู่ท่ามกลางสภาพแสงแดดจัดนะครับ Honda ได้ปรับขนาดหน้าจอนะครับให้มีฟอนต์ที่ใหญ่ขึ้นและปรับองศานะครับทำให้คุณสามารถมองหน้าจอได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเอง และยังได้มีการเพิ่มช่องจ่ายไฟ ยู เอส บี ซี เอาไว้ใต้เบาะนั่งนะครับสำหรับจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์พกพาอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือนะครับชาร์จระหว่างวันได้โดยไม่ต้องกังวลมากนั่นเอง มาที่ด้าน ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ บ้างนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีอะไรใหม่บ้าง ดีไซน์ภายนอกครับ เหมือนกันเลย ดูรู้หรือเปล่าว่ามีอะไรที่เปลี่ยนไปนะครับ fairing ชิ้นข้างครับ หรือว่าปีกหม้อน้ำที่หลายท่านเรียกกันเนี่ย มีการปรับขนาดนะครับผมให้มีขนาดที่เล็กลง เขาบอกว่ามันจะได้ดูสปอร์ต ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ แต่ Neo Sport Cafe คันนี้ยังคงดีไซน์แบบเดิมแทบทุกประการครับ ดีไซน์ไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับ เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ เครื่องยนต์ทั้ง ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ และ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ก็ยังคงเป็นเครื่องยนต์เดิมครับ หกร้อยห้าสิบ ซีซี สี่ สูบ เก้าสิบสี่ แรงม้านะครับ นอกจากดีไซน์ของ fairing ที่มีการเปลี่ยนไปแล้ว บังโคลนหลังนะครับ เปลี่ยนเป็นเหล็กแล้วจากเดิมเนี่ยที่เป็นพลาสติกนะครับ ในรุ่นนี้ทั้ง ซี บี อาร์ และ ซี บี เปลี่ยนเป็นเหล็กแล้ว รวมถึงระบบการสะเทือนครับ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ มีการเปลี่ยนโช้คจาก Dual Bending Valve เป็นโช้คแบบ Separate Function Big Piston เช่นเดียวกับใน ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ครับ เรือนไมล์เองก็มีการปรับนะครับ ฟอนต์ใหญ่ขึ้นปรับองศา แล้วก็มีช่องจ่ายไฟ ยู เอส บี ซี ใต้เบาะนั่งด้วยครับ และเพื่อให้การใช้งานในเมืองคล่องตัวมากยิ่งขึ้นครับ Honda ได้ปรับองศาของแฮนด์ใน ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ซึ่งเขาบอกว่าจะทำให้ handling ในความเร็วต่ำได้ดีขึ้น การยูเทิร์นโค้งและการควบคุมรถในเมืองเนี่ยจะทำได้อย่างง่ายดายและก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ คาดว่าทั้ง ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ และ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด น่าจะมีการเปิดตัวในประเทศไทยเร็วๆนี้ครับ อย่างช้าที่สุดคงไม่เกินงาน Motor Expo แต่เราว่าน่าจะต้องเปิดตัวก่อนงาน Motor Expo แน่นอนนะครับผมเพื่อที่ว่าจะได้เข้าไปขายและจัดโปรโมชั่นให้แฟนๆ กันได้ในงาน Motor Expo นั่นเองครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ครับ ส่วนใหญ่สำคัญเลยเนี่ยอยู่ที่ระบบการสะเทือนเนาะที่มีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งน่าจะส่งผลครับกับการขับขี่และการควบคุมรถทั้งในความเร็วต่ำและการท่องเที่ยว ซึ่งตรงนี้ต้องไปพิสูจน์กันครับผมว่าจะดีขึ้นจริงมากน้อยเพียงใดครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ